เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าระบบราชการไทยที่มีข้าราชการเป็นแสนๆ คนเนี่ยเขามีวิธีการจัดระเบียบและบริหารจัดการกันยังไง หัวใจสำคัญของทั้งหมดนี้เลยนะครับก็คือพระราชบัญญัติฉบับหนึ่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎหมายที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของระบบราชการพลเรือนไทยกันครับ
คำถามสำคัญก็คือ แล้วไอ้โครงสร้างที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ ใครกันที่เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ แล้วใครล่ะ ที่คอยคุ้มครองดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปตามนั้น และที่สำคัญคือ ใครคือคนในระบบนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้กันครับ
เอาละครับ นี่คือแผนที่ที่เราจะใช้เดินไปพร้อม ๆ กันวันนี้ เราจะเริ่มจากตัวกฎหมายที่เป็นรากฐานสำคัญ จากนั้นไปทำความรู้จักกับองค์กรหลักสองแห่ง คือกพและกพค แล้วมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วข้าราชการพลเรือนคือใครกันแน่ และปิดท้ายด้วยหลักการที่เป็นหัวใจของระบบทั้งหมดเลยครับ
มาเริ่มกันที่จุดแรกเลยครับ รากฐานที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดนี้ นั่นก็คือ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน ปีพศ 2551 ครับ
ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวแผ่นใหญ่ ๆ เลย ที่เป็นตัวกำหนดโครงสร้าง บทบาท แล้วก็หลักการทุกอย่าง ที่ควบคุมการทำงานของข้าราชการพลเรือนทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเลยนะ ไปจนถึงการเลื่อนตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งเรื่องของวินัยครับ
ทีนี้เรามาดูกันที่ผู้เล่นคนสำคัญคนแรกในระบบนี้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่ากพซึ่งเปรียบเสมือนเป็นคนเขียนกฎ เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ทั้งหมดของระบบนี้เลยครับ
ตามมาตรา 6 นะครับกพก็คือองค์กรกลางที่คอยวางนโยบาย แล้วก็จัดการเรื่องคนของข้าราชการพลเรือนทั้งหมด พูดง่ายๆ คือเป็นเหมือนสถาปนิกที่ออกแบบกฎเกณฑ์ต่างๆ ของระบบราชการทั้งหมดนั่นเองค่ะ
โห แล้วอำนาจของกพนี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ ตามมาตรา 8 เนี่ย คือกว้างขวางมาก ๆ ตั้งแต่การให้คำแนะนำคณะรัฐมนตรี การออกกฎเกณฑ์ทุกอย่างเลย ตั้งแต่การสอบเข้ารับราชการ การเลื่อนตำแหน่ง เงินเดือน ไปจนถึงการอนุมัติว่าแต่ละหน่วยงานจะมีคนได้กี่คน และที่สำคัญสุด ๆ เลยก็คือการออกสิ่งที่เรียกว่ากฎกพซึ่งอันนี้เนี่ยมีสถานะเหมือนเป็นกฎหมายย่อย ๆ เลยนะครับ
เอาละครับ พอมีคนสร้างกฎที่มีอำนาจขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็ต้องมีคนคอยคุมเกม คอยพิทักษ์กฎถูกไหมครับ นี่แหละครับ คือหน้าที่ของผู้เล่นคนสำคัญคนที่สองนั่นก็คือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม หรือกพค ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ตรวจสอบและคุ้มครองความยุติธรรมในระบบราชการครับ สไลด์นี้อธิบายได้ชัดเจนมากๆ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ ถ้ากพเป็นคนเขียนกฎ กพคก็คือคนคุมกฎ คอยดูว่าทุกคนเล่นตามกติกา เป็นการถ่วงดุลอำนาจที่สำคัญมากๆ เพื่อให้แน่ใจว่ากฎเกณฑ์เหล่านั้น จะถูกใช้อย่างเป็นธรรมกับข้าราชการทุกคนจริง ๆ กพคเนี่ยนะครับ ตามมาตรา 24 เขาจะเป็นคณะกรรมการอิสระ 7 คนที่ทำงานแบบ full time เลยนะคะ ไม่ได้ทำเป็น job job หน้าที่หลักของเขาก็คือ เป็นเหมือนศาลชั้นต้นของระบบราชการ คอยดูแลไม่ให้ข้าราชการถูกลงโทษทางวินัย หรือว่าได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมครับ แล้วถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาล่ะ กระบวนการมันเป็นยังไง ก็คือตามมาตรา 31 เลยครับ สมมติว่าข้าราชการคนหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ยคำสั่งนี้มันไม่แฟร์เลย เขาก็สามารถยื่นเรื่องไปที่กพคได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการอุทธรณ์คำสั่งลงโทษ หรือการร้องทุกข์ จากนั้นกพคก็จะเข้ามาไต่สวน แล้วก็มีคำวินิจฉัยออกมา ซึ่งคำตัดสินของกพคนี่ถือว่าจบเลยนะ หน่วยงานต้องทำตามครับ โอเค เราคุยเรื่ององค์กรใหญ่ ๆ กันไปแล้ว ทีนี้มาดูที่ตัวคนกันบ้าง คนที่เป็นหัวใจของระบบจริง ๆ ใครกันแน่ที่เราเรียกว่าข้าราชการพลเรือน นี่คือนิยามเป๊ะๆจากในกฎหมายมาตรา 4 เลยนะครับ แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ คนที่ผ่านกระบวนการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเข้ามาทำงานในหน่วยงานของรัฐ และที่สำคัญคือ รับเงินเดือนจากงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งก็คือภาษีของเราเราท่านๆ นี่แหละครับ แล้วถ้าเกิดใครฟังอยู่ แล้วสนใจอยากจะเป็นข้าราชการบ้างล่ะ ต้องมีคุณสมบัติพื้นฐานอะไร หลักๆ เลยนะครับ ตามมาตรา 36 ก็จะมีอยู่ 3 ข้อ คือ ต้องมีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ และก็ต้องเป็นผู้ที่เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยครับ ทีนี้มาดูโครงสร้างตำแหน่งกันบ้าง ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากครับ ในระบบราชการเนี่ยเขาจะแบ่งตำแหน่งออกเป็น 4 สายงานหลักๆ เลยตามมาตรา 45 และ 46 นะครับ ก็จะมีสายบริหาร อำนวยการ วิชาการ แล้วก็ทั่วไป ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีเส้นทางความก้าวหน้า มีระดับตำแหน่งที่แตกต่างกันไปทำให้มันมีโครงสร้างอาชีพที่ค่อนข้างชัดเจนครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว และผมว่านี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด เป็นเหมือนปรัชญา เป็นหัวใจที่คุมทุกอย่างไว้อีกที นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ระบบคุณธรรม แล้วอะไรล่ะที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ระบบนี้มันเละเทะ ไม่ให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงได้ง่าย ๆ กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับ ในมาตรา 42 ว่า การจัดระเบียบข้าราชการทั้งหมด ต้องคำนึงถึงระบบคุณธรรมเป็นหลัก นี่ไม่ใช่แค่คำสวยๆนะครับ แต่มันคือหลักการที่ชี้นำทุกๆ กระบวนการเลย แล้วไอ้ระบบคุณธรรมที่ว่าเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง มันประกอบด้วยเสาหลักๆ 5 ต้นครับ 1 เลยคือการรับคนเข้ามาทำงาน ต้องยึดความสามารถไม่ใช่เส้นสาย 2. การบริหารต้องดูที่ผลงาน ไม่ใช่ความชอบส่วนตัว 3. การเลื่อนตำแหน่งต้องเป็นธรรม 4. การลงโทษต้องมีเหตุผลปราศจากอคติ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆๆๆคือการบริหารงานบุคคลทั้งหมด ต้องเป็นกลางทางการเมืองครับ นี่คือหลักประกันสำคัญเลย
และทำไมทั้งหมดนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าระบบคุณธรรมนี่แหละครับ ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อสู้กับระบบเด็กเส้น ระบบอุปถัมภ์เป้าหมายก็เพื่อสร้างข้าราชการที่เป็นมืออาชีพจริง ๆ มีเสถียรภาพ แล้วก็ทำงานโดยยึดเอาประโยชน์ของประเทศชาติ เป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ทำงานเพื่อสนองผลประโยชน์ของนักการเมืองคนไหน หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะคะว่า การที่เรามีระบบคุณธรรมที่แข็งแกร่งจริง ๆ ในระบบราชการเนี่ย มันส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนยังไงบ้าง แล้วเราในฐานะประชาชนจะช่วยกันทำให้หลักการดีๆ แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงในสังคมของเราได้ยังไง